สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับก็สำหรับปี 2021 นะครับถ้าใครนะครับที่กักตัวอยู่บ้านนานๆนะครับแล้วกลัวเนี่ยที่ตัวเองเนี่ยจะอ้วนขึ้นนะครับหรือว่าไขมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับต้นมีวิธีที่จะแนะนำนะครับสำหรับการ diet นะครับนั่นก็คือการทำ IF นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดหัวข้อนี้กันครับ IF นะครับย่อมาจาก intermittent fasting นะครับมันคือการทำ diet หรือว่าการกินอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ professional athlete หลายๆคนใช้นะครับยกตัวอย่างเช่น Chris Heria นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็กินนะครับเป็น IF เหมือนกันนะครับก็คือ IF เนี่ยมันคือการกินอาหารแบบเป็นช่วงนะครับก็คือจะมีช่วง feeding นะครับก็คือการกินอาหารนะครับแล้วก็ช่วง fasting ก็คือการอดอาหารนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่า break fast นะครับหรือว่า breakfast นั่นเองนะครับซึ่งคำนี้จริงๆมันมาจากการที่เราเนี่ยอดอาหารตอนกลางคืนนะครับสมมุติว่าเรากินอาหารนะครับมื้อสุดท้ายตอน3ทุ่มนะครับแล้วก็นอนนะครับพอเราตื่นขึ้นมาเวลาที่เรากินมื้อแรกเมื่อไหร่นะครับเราถึงเรียกเป็น breakfast นะครับจริงๆมันแยกมาจากคำว่า break นะครับแล้วก็ fast คือการหยุดอดอาหารนั่นเองนะครับก็คือการกินมื้อแรกเข้าไปนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือการกินแบบ IF นะครับมันมีข้อดีอย่างไรนะครับทำไมต้นถึงชวนให้ทุกคนเนี่ยมาทำกันนะครับคนปกตินะครับเรามักจะกินมื้อเช้ากันนะครับประมาณ 7 โมงเช้านะครับ8โมงเช้านะครับก่อนไปทำงานนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเรามักจะรู้สึกหิวเลยนะครับประมาณช่วงเวลานี้นะครับแล้วพอเรากินอาหารมื้อเช้าเข้าไปนะครับเวลาที่เราไปใช้ energy หรือว่าใช้พลังงานในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้พลังงานจากอาหารที่เรากินไปในตอนเช้านะไม่ว่าจะเป็น แขวนเสื้อผ้านะครับตากผ้านะครับหรือว่าการล้างจานถูบ้านกวาดบ้านทุกอย่างเลยนะครับกิจกรรมในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็จะใช้นะครับพลังงานจากอาหารที่เรากินไปในมื้อเช้านั่นเองนะครับแต่เมื่อเราทำ fasting นะครับก็คือเราเนี่ยจะอดอาหารมื้อเช้านะครับก็คือเราจะไปกินอีกทีประมาณตอนเที่ยงวันก็ได้นะครับลองนึกภาพดูถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยกิจวัตรประจำวันที่เราทำในตอนเช้าเนี่ยเราต้องใช้พลังงานถูกไหมครับทีนี้มันจะดึงนะครับมันจะดึงไขมันในร่างกายของเราเนี่ยออกมาใช้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีพลังงานที่กินเข้าไปในมื้อเช้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานนะครับก็คือ พูดให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะครับไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์จ๋านะครับก็จะเขาเรียกว่าหลักการมันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าพูดให้เข้าใจกันจริงๆก็คือพยายามให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับว่าเราอดเพื่อให้ร่างกายเนี่ยดึงพลังงานสะสมออกมาใช้ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆ IF เนี่ยมันมีข้อดีอีกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นนะครับระบบเผาผลาญนะครับแล้วก็เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ลดไขมันในกระแสเลือดนะครับหรือว่าใครที่ต้องการที่จะลีนนะครับลีนไขมันโดยที่ยังรักษามวลกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยการกินแบบ IF เนี่ยก็เป็นวิธีนะครับที่เหมาะสมมากๆที่จะทำนะครับในระหว่างที่เราเนี่ยกักตัวอยู่บ้านนั่นเองนะครับหรือว่า ใช้ชีวิตประจำวันอะไรก็แล้วแต่นะวิธีนี้ก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับในการ diet แบบ IF นั่นเองนะครับการทำ IF นะครับมันมีหลายวิธีหลายแบบมากๆนะครับแล้วก็ความทรมานแต่ละอย่างเนี่ยไม่เท่ากันนะครับวันนี้ต้นเลยจะมาบอกนะครับวิธีการอดอาหารหรือว่าช่วงเวลาเนี่ยควรจะอดยังไงนะครับแบบที่1เลยนะครับก็คือเป็นวิธีที่ยอดฮิตที่สุดนะครับสำหรับ ของคนไทยนะครับแล้วก็ฝรั่งก็ทำกันเยอะนะครับวิธีนี้นะครับนั่นก็คือการทำ IF แบบ 16-8 นั่นเองนะครับก็คือ 8 เนี่ยเลข 8 คือ 8 ชั่วโมงนะครับคือเราจะกินอาหารเนี่ยเป็นเวลา 8 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะอดอาหารนะเป็นเวลา 16 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้ามนุษย์ทั่วไปก็คือคนทั่วไปเนี่ยเขาจะกินอาหารกันประมาณสมมุติว่าถ้าเรากิน 8 โมงเช้าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะหยุดอีกทีประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับมันก็รวมเวลาไปประมาณ 12 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าการทำ IF เนี่ยวิธีที่ฮิตที่สุดนะครับก็คือ 16-8 นั่นเองนะครับก็สมมุติว่าเราเนี่ยกินมื้อสุดท้ายไปประมาณตอน 2 ทุ่มใช่ไหมครับแล้วเราก็นอนเลยนะครับนอน ไปยาวอดอาหารยาวๆเลยนะครับจนถึงประมาณเที่ยงวันนะครับจนถึงเที่ยงวันนะครับเราถึงจะสามารถกินมื้ออาหารอีกมื้อหนึ่งได้นะครับก็คือเป็นมื้อแรกของวันต่อไปนั่นเองนะครับแต่ว่าในระหว่างที่เราอดอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะกินน้ำเปล่าอะไรเงี้ยได้ปกตินะครับกาแฟดำนะครับหรือว่าจะเป็นชาไม่มีน้ำตาลนะครับก็คืออะไรต่างๆที่มัน0แคลอรี่หรือว่าแคลอรี่น้อยมากๆไม่ถึง10แคลเนี่ยเราจะเขาเรียกว่ามันยังนับเป็นอยู่ในช่วง fasting อยู่นะครับก็สามารถกินได้นะไม่ให้ร่างกายมันเขาเรียกว่าขาดความชุ่มชื้นนะครับก็คือน้ำเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยสำคัญมากๆนะครับก็ IF นะครับแบบ 16-8 เนี่ยจะเป็นวิธีเขาเรียกว่าเป็น basic ที่สุดสำหรับคนที่ต้องการเข้ามาฝึกการกินแบบ IF นะครับเราก็จะรู้สึกนะครับไม่ได้ทรมานมากนะครับเมื่อถึงเวลาการกินข้าวนั่นเองนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับแบบที่2นะครับก็คือการกินนะครับแค่ 5 ชั่วโมงแล้วก็อด 19 ชั่วโมงนะครับวิธีนี้ก็จะเขาเรียกว่าโหดนะครับโหดเข้ามาหน่อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะยากเลยแล้วก็ต้นเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับแบบนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ทรมานอยู่นะครับแล้วเราก็ใช้ energy ในการออกกำลังกายเยอะนะครับถ้าใครที่จะลองเข้ามาทำวิธีเนี่ยก็ลองเทสร่างกายด้วย 16-8 ไประยะหนึ่งก่อนแล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือว่านักโภชนาการบำบัดด้วยนะครับก็เพื่อให้การ diet ของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนแบบที่3นะครับเป็นแบบที่เขาเรียกว่าโหดที่สุดนะครับนั่นก็คือ Warrior Diet นั่นเองนะครับเขาจะอดอาหารนะครับเป็นเวลา 23 ชั่วโมงนะครับแล้วก็กินแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองซึ่งไอ้1ชั่วโมงจริงๆถ้าทุกคนนึกกันนะมันคือการกินอาหารแค่1มื้อเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะครับแบบ Warrior Diet นะครับผมนึกภาพเลยถ้าเราอดอาหารมาเป็นเวลา 23 ชั่วโมงเราคงจะแบบโหยหิวมากๆอ่ะ ซึ่งวิธี Warrior Diet เนี่ยก็เป็นวิธีที่ต้นไม่ค่อยที่จะแนะนำนะครับให้ทำสักเท่าไหร่นะครับขอร้องว่าให้ไปทำแบบ 16-8 หรือว่าถ้าต้องการมาทำ Warrior Diet เนี่ยผมแนะนำให้ไปปรึกษาหมอเลยนะครับเพราะว่า พลังงานที่เรารับเข้าไปเนี่ยถ้าเรากินไม่พอจริงๆมันจะส่งผลกับระบบเผาผลาญของเราในระยะยาวแน่ๆนะครับซึ่งการกิน IF นี้นะครับก็เป็นวิธีที่เหมาะเลยนะครับสำหรับใครที่เขาเรียกว่ามีความสะดวกดีกว่านะครับถ้าใครที่ เป็นคนตื่นมานะครับแล้วก็ต้องใช้แรงหรือว่า energy เยอะๆเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำ IF เท่าไหร่นะครับหรือว่าถ้า ใครที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ไม่แนะนำโรคกระเพาะอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำอีกเช่นเดียวกันนะให้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับก่อนที่จะมาเริ่มนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครที่ร่างกายแข็งแรงปกติออกกำลังกายทุกวันปกตินะครับก็สามารถลองได้นะครับเป็น 16-8 นะครับก็คือเป็นวิธีที่เบสิกที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ กินแคลอรี่นะใน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราจะกินแบบ deficit นะครับก็คือเราจะกินได้น้อยกว่าปกติเต็มที่ก็ประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อนะครับทำให้เรากินน้อยกว่าออกนะครับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะ burn ไขมันแล้วก็ยังคงรักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้นั่นเองนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะสำหรับการใช้ IF หรือว่าการ diet แบบ intermittent fasting นั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ต้นเนี่ยจะ เข้ามาทำนะครับแบบจริงจังนะครับในเดือนกุมภานะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้นจะย้ายเข้ามาที่กรุงเทพแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้นจะทำผลมาให้ดูแล้วกันนะครับว่าการทำ IF นะครับ30 วันของต้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากรู้ว่าผลจะเป็นยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กด Subscribe รอไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งข้างๆเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไป follow IG ของผมนะครับ Ton.peera นะครับทุกคนจะได้ดูภาพการออกกำลังกายนะครับแนว calisthenics เจ๋งๆนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการออกกำลังกายต่างๆของต้นนั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปหรือว่าอยากให้ต้นทำคลิปแบบไหนออกมาอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ